กลางคืนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เงียบสงัด เสียงลมพัดแผ่วลอดผ่านหน้าต่างที่บานพับขึ้นสนิม ห้องเรียนเก่าหลังอาคารเรียนหลังสุด ถูกทิ้งร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะเล่ากันว่าที่นั่นเคยเกิดเหตุสยอง เฮ้ยพวกมุง เคยได้ยินป่ะ ห้องมสองทับสามเก้าว่ะ เสียงของไอ้โอมดังขึ้น ระหว่างที่กลุ่มเพื่อนห้าคนนั่งรวมตัวกันในห้องสมุดร้างช่วงค่ำๆได้ยินว่าเคยมีเด็กผู้หญิงผูกคอตายในนั้นตอนสอบไม่ได้ และวิญญาณก็ยังอยู่ ถ้าใครไปยืนหน้ากระดานดำตอนเที่ยงคืน จะเห็นเงาของคนอีกคนซ่อนอยู่ พวกเพื่อนๆหัวเราะเยาะคิดว่าเป็นเรื่องเล่าหลอกเด็กใหม่ แต่ความท้าทายมันทำให้แป้ง สาวกล้าคนเดียวในกลุ่มยอมเอ่ยปาก งั้นคืนนี้ไปพิสูจน์กัน จะได้จบจบ เวลาสี่ทุ่มกว่า ทั้งกลุ่มแอบปีนรั้วโรงเรียนเข้าไป ไฟทางสลัวสลัวส่องรางบนถนนปูนแตก ห้องเรียนเก่าตั้งอยู่ท้ายสุด เงาดำทะมึนเหมือนกำลังรอคอย พอผลักประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นผสมสนิมตีจมูกทันที ข้างในเต็มไปด้วยโต๊ะเรียนที่ถูกกองซ้อนซ้อนกัน กระดานดำซีดหม่น มีเศษชอล์กหักวางอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครใช้มานานแล้ว เงียบจังเลยว่ะ ทำไมเหมือนมีคนมองอยู่ตลอด น้ำเสียงของเมย์คนที่ขี้กลัวที่สุดในกลุ่มสั่นเครือ แป้งเดินนำไปยืนตรงหน้ากระดานดำ แสงไฟฉายจากมือถือส่องร่างเธอ ปรากฏเป็นเงาทอดยาวบนพื้น เห็นไหม ไม่มีอะไร ทันใดนั้น ชอล์กแท่งหักก็ค่อยๆ ขยับเองบนกระดาน เขียนเป็นตัวอักษรสั่นๆว่า ไม่ให้ออก ไฟฉายดับพรึบในทันที ห้องมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของทุกคน พวกเขารีบวิ่งไปที่ประตู แต่เมื่อดึงมันล็อกด้านนอก ทั้งที่ก่อนหน้านี้เปิดได้ เสียงลากเก้าอี้ครืดคราดดังทั่วห้อง เหมือนมีนักเรียนหลายสิบคนลุกขึ้นพร้อมกัน แต่ไม่มีใครมองเห็น ใคร ใครอยู่ในนี้ แป้งตะโกนสุดเสียง แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือ เสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆ อยู่ด้วยกันสิ อย่าไปไหนเลย ในความมืดทุกคนเริ่มได้กลิ่นดอกลีลาวดีแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นดอกไม้ที่ปลูกไว้ข้างอาคาร แต่ไม่มีทางที่กลิ่นจะเข้ามาแรงขนาดนี้ โอมส่องไฟฉายอีกครั้ง และสิ่งที่ทุกคนเห็นคือ บนเก้าอี้เรียนทุกตัว มีเงาดำของนักเรียนใส่ชุดนักเรียนเก่าๆนั่งหันหน้ามาทางพวกเขา เงาพวกนั้นไม่มีตา มีเพียงรอยยิ้มยาวแสนน่ากลัว เสียงกรีดร้องดังลั่นห้อง แล้วไฟฉายก็ดับไปตลอดกาล เช้าวันถัดมา ยามโรงเรียนเดินตรวจอาคาร เขาพบว่าประตูห้องเรียนม สองทับสามปิดสนิทเหมือนเดิม แต่บนกระดานดำกลับมีข้อความใหม่เขียนไว้ด้วยชอล์กว่า วันนี้เรามีเพื่อนใหม่ห้าคน
ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่ากลางป่าเรื่องต่อไป บ่าวอ้น คนเล่าเรื่องลี้ลับ ขอบคุณครับ